ทุกคนวันนี้ถ่ายในห้องน้ำเพราะว่าจะมารีวิวไอเทมนี้ มันคือน้ำหอมหยดโถส้วมนั่นเอง แต่ก่อนอื่นจะให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำบ้านหวานมันจะแบบไม่มีหน้าต่างอะไรให้ระบายกลิ่นนะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ เป็นห้องอาบน้ำอันนึง แล้วก็เป็นห้อง ส้วมเขาเรียกห้องส้วมไหมห้องขับถ่ายนั่น ห้องขับถ่ายอันนึง แต่ว่าห้องขับถ่ายเวลาเปิดไฟแล้วมันจะมีที่ดูดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดแต่มันจะเสียงดังนิดนึงนะ เนี่ยมันก็จะมีที่ดูดกลิ่นดูดอะไรอยู่ แต่ว่ามันก็เอาไม่อยู่อยู่ดีนะคะสำหรับการขับถ่ายหนักนะ ก็เลยไปซื้อไอเทมนี้มาเพื่อให้มันหอม ซึ่งก็คิดว่าน่าจะได้ผลเพราะว่าขนาดยังไม่ได้เปิดขวดอะไรเลยอะกลิ่นมันหอมมาก ซึ่งสีเขียวนะคะก็จะเป็นกลิ่นมะลิ แล้วก็สีส้มนะคะก็จะเป็น กลิ่นดอกไม้ ความจริงมันมีอีกกลิ่นสองกลิ่นเนี่ยแหละแต่จำไม่ได้นะคะ ซึ่งก็เลือกเป็นกลิ่นดอกไม้ดอกไม้มา ก็คล้ายๆกันแต่ว่ามันความหอมอยู่นะ คิดว่ามันน่าจะดับกลิ่นเหม็นได้ เดี๋ยวจะลองไปใส่ในชักโครกดูนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็น มะลิละกัน เปิดออกมามันก็จะเป็น แบบนี้ เดี๋ยวเราไปหยดกันนะ ซึ่งเวลาใช้ในโถส้วมก็แค่กด น้ำก่อนนะคะ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จแล้วเนี่ย แล้วเราก็ใช้ตัวนี้หยดลงไป เขาบอกว่าสามารถใส่ตรงท่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาสีส้มกลิ่นดอกไม้ไปใส่ที่ท่อกันค่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นกลิ่นเดียวกันนะ แต่พอใช้สี ส้มกลิ่นดอกไม้แล้วอะชอบสีส้มมากกว่า มันเป็นแบบหอมอ่อนๆ ไม่ค่อยฉุนนะคะ ก็อันนี้ลองดูว่าชอบสีไหน มันมีหลายสีหลายกลิ่นให้เลือกนะ ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องการดับกลิ่นได้จริงไหมก็โอเคเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีคนมาแอบใช้ ห้องน้ำนะ เออ เนี่ยดมได้ไม่เป็นไรเลย ไม่ตายนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ก็จะประมาณนี้ยังไงเดี๋ยวทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ใต้ description นะคะ สวัสดีก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย